สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็จะเป็นคลิปเฉพาะกิจนะ มาอัปเดตนะครับ แนวโน้มราคาทองคำให้นะครับว่า สองสาม วันต่อจากนี้ครับ ทิศทางทองคำครับจะเป็นยังไงต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครต้องการจะเปิดพอร์ตลงทุนทองคำนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรือว่าหรือว่าอยากจะเล่นทองคำแบบ เอ ไอ นะครับ ก็คือระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งครับ T Thailand นะครับ ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็ยินดีตอบคำถามทุกๆคำถามครับที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะครับ อาจารย์เติ้งสามารถตอบได้หมดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับ ประกอบการลงทุนทองคำได้นะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงตรงนะ ก็ ลองดูว่าผมมาอัปเดตให้วันนี้นะครับ แล้ว ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็ยังไงก็โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนของราคาทองคำนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ก็ว่ามันสร้างประวัติศาสตร์นิวไฮแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมให้เป้าสูงสุดของนิวไฮเนี่ยแค่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญเองนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ครับราคาทองคำเนี่ยนะครับก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะครับทำนิวไฮสูงสุดเนี่ยได้ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายที่ผมวางแผนเอาไว้ให้เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับราคาทองคำเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับเล็กน้อยเนี่ยที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสองจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ใครที่ฟังคลิปเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับก็คงจำได้นะว่าอาจารย์เติ้งบอกแล้วว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งมาที่ประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ นะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดหกห้า แล้วนะครับ ก็จะมีคำถามถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ถามกันเข้ามาว่าแล้วค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งอีกไหมนะครับอ่ะผมก็ขอตอบให้ก่อนเลยนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะว่าค่าเงินบาทนะครับ มีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อีกนะครับ โดยจะแข็งค่าได้ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสามศูนย์ จนถึง สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ไอ้ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง ผมห่วงว่าไอ้ตอนที่มันอ่อนเนี่ยภายใน สองสาม วันนี้เนี่ยนะครับ มันจะอ่อนไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวมองว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะแข็งต่อไปได้อย่างมากก็อย่างที่บอกอะ สามสิบสองจุดสาม จนถึง สามสิบสองจุดสี่ แต่ถ้ามันจะอ่อนกลับไปเนี่ย มันจะอ่อนกลับไปได้ถึงประมาณ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ จนถึง สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่มีเงินเหลือๆ มีเงินเย็นๆไม่ได้ใช้นะครับ ไปซื้อดอลลาร์เก็บเอาไว้เพื่อเก็งกำไรค่าเงินได้นะครับ โอเค ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็สุดท้ายก็ขึ้นมาถึงตามแผนที่วางเอาไว้ให้นะครับ ถึงแม้ว่าค่าเงินบาทจะแข็งมากเพียงใดก็ตามนะครับ แต่ว่าราคา Gold Spot ครับ มันก็ลากถูลากไถ ลากจนราคาทองไทยนะครับ กลับขึ้นมาได้ถึงประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองตามแผนที่ให้ไว้เมื่อวันจันทร์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ มาดูกันว่าทิศทางทองคำนะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด นะครับ มีดังนี้นะครับ ผมพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับ ภาพรวมนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ ตอนนี้ มันเสียสมดุลแล้วนะครับ ผมแจ้งเอาไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นอีกหนึ่งเฮือกสุดท้ายนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มปรับตัวลงได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ โอกาสที่ราคาทองคำนะครับ จะขึ้นต่อเนี่ยคาดว่าน่าจะไปอีกไม่ไกลแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นมาอีกหนึ่งเฮือกแล้วนะครับ ถ้าจะไปต่อเนี่ยก็น่าจะไปได้อีกไม่ไกลนะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับ โดยใน สองสาม วันนี้ครับ ถ้าจะขึ้นต่อจริงๆนะ อีกหนึ่งเฮือกเนี่ยผมให้เป้าหมายสูงสุดที่ทองคำจะขึ้นต่อไปได้เนี่ยอยู่ที่กรอบราคา สองพันหกร้อยแปดสิบแปด จนถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปจบที่ราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้า จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นต่อไม่ไหวนะครับ ไปทำนิวไฮตามกรอบที่ให้ไว้เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดแรงดึงดูดเนี่ยให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับ ซึ่ง ราคาทองคำนะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับ จะลงต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับด่านเดียวเลยนะครับ อยู่ที่ด่านราคา สองพันหกร้อยห้าสิบสาม เหรียญ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยห้าสิบสาม เหรียญลงมาได้ มันจะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์ระยะสั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่ทองคำนะครับ จะปรับตัวลงมาเนี่ยสามารถทำกำไรขาลงในกรอบแรกได้เนี่ยที่ สองพั พันหกร้อยสามสิบหก จนถึง สองพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ นี่คือถ้ามันหลุดต่ำกว่า สองหกห้าสาม ลงมาได้นะ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา สองพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญได้อีกนะครับ ก็สามารถเปิดขาย sell ตามลงมาได้นะครับ จะเกิดแรงเทขายระลอกสองเนี่ยเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบหก จนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายเลยนะครับ อยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าหลุดลงไปได้ครับราคาทองคำเนี่ยก็จะลงต่อไปที่กรอบราคาประมาณ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด จนถึง สองพันหกร้อยสิบสาม เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้กรอบที่ราคาทองคำมันย่อลงมาทั้งสามกรอบที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย ใครจะรอดักเปิดซื้อ buy นะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy หรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy limit รอเอาไว้ได้เลยนะครับนะ ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยก็สามารถดักซื้อได้ทุกกรอบราคานะครับ จำเอาไว้แค่ข้อเดียวครับว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับนะ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกร้อยหก เหรียญนะครับ สองหกศูนย์หก นะ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ สองหกศูนย์หก ได้อยู่นะครับ ให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าราคาทองคำเนี่ยย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อไปทำนิวไฮนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยหก เหรียญลงมาได้นะครับ ก็เป็นอันว่าเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ จะชะงักชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เห็น new high นะครับ หรือว่า เทรนทองคำขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยมันจะหยุดชะงักนะครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็นกันใน สองสาม วันนี้แหละนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือว่าสำหรับ Gold Spot เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำย่อลงมานะ ก็ทยอยซื้อ buy เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ก็อยากได้ราคาไหนอยากซื้อราคาไหนตามใจได้เลยนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยหก เหรียญ ให้นักลงทุนทองคำมองว่าทองคำย่อลงเพื่อขึ้นต่อเสมอนะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยหก เหรียญได้นะครับ ก็แปลว่ามันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางสักพักนะครับ อาจจะแค่ สองสาม วัน สี่ห้า วันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะปรับตัวกลับขึ้นไปใหม่ไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะ โอเค อ่ะแล้วก็ส่วน เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับนะ ปัจจุบันนะ มันคำนวณนะครับ ราคาทองคำย่อลงตัวต่ำสุดเนี่ย ณ ปัจจุบันนะ ย้ำนะว่าณ ปัจจุบันนะตอนนี้นะ มันคำนวณว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อตัวลงมาที่ประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ มันคำนวณเอาไว้นะครับนะ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะ มาดูในส่วนของเอ่อทองแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ว่าปัจจุบันนี้นะทิศทางทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็ตอนนี้ยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยนะครับ ยังยืนเหนือราคา สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้อยู่นะครับ ภาพรวมของทองคำแท่งนะครับ ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะ ไปได้ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย กับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นี่คือสูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ในอาทิตย์นี้ว่าถ้าทองคำนะครับ มันจะขึ้นไปสูงสุดในอาทิตย์นี้เนี่ยจะสูงสุดแค่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แต่ต้องระวังด่านราคา สี่หมื่นเก้าร้อย บาทให้ดีนะ เพราะถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้เนี่ยนะครับ มันจะส่งสัญญาณเทขายระยะสั้นๆนะครับนะ มันก็อาจจะมีโอกาสลงไปทดสอบด่านราคา สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้นะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีดกลับขึ้นไปเหมือนเดิม แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ด้วยเนี่ยครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลงต่อแบบแรงๆเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะดับฝันชาวดอยได้เลยเนี่ยนะครับนะ ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลงไปได้นะครับ ราคาทองคำมีโอกาสจะกลับลงไปที่ประมาณ สี่หมื่นห้าร้อย จนถึง สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเข้าซื้อบายนะครับ เมื่อราคาทองคำย่อตัวลงมานะ สามารถดักซื้อบายได้ตามนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบ สี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบ สี่หมื่นแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ สี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับนะ นี่คือจุดย่อตัวลงที่อาจารย์เติ้งเอาไว้ให้นะครับ ถ้าเห็นราคาตรงจุดนี้เนี่ยสามารถรอดักเข้าซื้อบายได้เลยนะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ผมมาอัปเดตทองคำให้นะ ในช่วง สองสาม วันนี้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับ ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ใน สองสาม วันที่เหลือในอาทิตย์นี้ครับ สวัสดีครับ